นี่คือความจริงที่หลายคนไม่ทันได้สังเกตของชาวราศีสิงห์ แม้พวกเขาจะดูเป็นคนร่าเริงแจ่มใส และเปี่ยมด้วยพลังแห่งความกล้าหาญแต่จริง ๆ แล้ว ชีวิตของพวกเขาก็เต็มไปด้วยการต่อสู้ที่ต้องอาศัยความตั้งใจจริง และความอดทนอย่างมาก แต่ก็ยังมีความสนุกสนานซ่อนอยู่ในการเผชิญหน้ากับอุปสรรคเหล่านั้นทุกคนอาจคิดว่าแค่มีดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นธาตุไฟอยู่ในราศีเดียวกัน ก็จะทำให้ราศีนี้โชคดีไปซะทุกเรื่องแต่ความเป็นจริงกลับซับซ้อนกว่านั้น อย่างไม่น่าเชื่อลองมาดูกันว่าในสัปดาห์นี้ชาวราศีสิงห์จะต้องเตรียมตัวและจัดการกับเรื่องใดบ้าง การเงินสำหรับวันที่ 23 ถึง 24 ของเดือนนี้ เตรียมใจรับมือกับอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะเมื่อคุณมีนัดหมายสำคัญเกี่ยวกับการเงินไม่ว่าจะเป็นการเจรจาธุรกิจ หรือการขอสินเชื่อสิ่งที่ควรทำคือการเตรียมข้อมูลให้รอบคอบตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่างอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพราะมีโอกาสสูงมากที่คุณอาจถูกเลื่อนนัดแบบกระทันหัน หรือถูกปฏิเสธอย่างไม่ทันตั้งตัวเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ถ้าไม่ระวังให้ดี การงานในช่วงนี้ขอให้ชาวราศีสิงห์ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานประจำระวังตัวให้มาก อย่าไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งภายในองค์กร เพราะการเลือกข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจทำให้เกิดความไม่พอใจ และทำให้สถานการณ์ในที่ทำงานแย่ลงทำให้สุดท้ายคุณต้องเจอกับความยากลำบากในที่ทำงานเองนอกจากนี้ในช่วงวันที่ 24 ถึง 26 หากต้องเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลต้องระวังเรื่องความประมาท อารมณ์ร้อนและความใจเร็วด่วนได้ เพราะอาจส่งผลให้เกิดความสูญเสียทางการเงิน หรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุที่อาจเป็นอันตรายกับคุณได้ ความรักเมื่อคุณให้สัญญาใดๆกับคนรัก โดยเฉพาะเรื่องการเงิน สิ่งสำคัญมากคือคุณต้องแสดงออกถึงความตั้งใจจริง และความกระตือรือร้น ในการรักษาสัญญาเพราะถ้าคุณรอให้เขาหรือเธอเตือนบางทีอาจก่อให้เกิดความตึงเครียด และความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ ช่วงวันที่ 26 ถึง 28 หากมีแผนเดินทางไปด้วยกันวันเหล่านี้ ขอให้ใจเย็นและอดทนอย่าปล่อยให้ อารมณ์โมโหหรือความหงุดหงิดครอบงำ เพราะนั่นอาจกลายเป็นชนวนของความขัดแย้งหรือแม้กระทั่งทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยดีต้องแตกหักได้อย่างง่ายดาย ครอบครัวความใส่ใจในเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ในครอบครัวเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะในวันที่ 27 ถึง 28 นี้มีโอกาสสูงที่ญาติผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยกระทันหัน ดังนั้นควรเตรียมแผนการดูแลและจับตาสุขภาพอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว คำแนะนำพิเศษจากวันนี้จนถึงวันที่ 16 ตุลาคม ดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำราศีสิงห์ จะโคจรมาพบกับเขตราศีกันและสร้างมุมสัมพันธ์ที่สำคัญกับดาวเสาร์ในราศีมีนนี่คือสัญญาณเตือนให้คุณต้องใส่ใจในรายละเอียดของงานและโครงการต่างๆ อย่างลึกซึ้งและรอบคอบที่สุดการวิเคราะห์อย่างละเอียด และเข้าใจในแก่นแท้ของสิ่งที่กำลังทำอยู่จะช่วยให้คุณ สามารถจัดการงานต่างๆ ได้อย่างมั่นคงปลอดภัย จากการถูกเอารัดเอาเปรียบและยังช่วยรักษาความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ให้อยู่ในเกณฑ์ดีอีกด้วย และแล้วคำถามที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีสิงห์ก็คือคุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับความท้าทายซ่อนเร้นเหล่านี้ ด้วยความกล้าหาญและความละเอียดรอบคอบที่แท้จริง หรือจะปล่อยให้ความใจร้อน และความประมาทกลายเป็นอุปสรรคที่